ผู้เสียหายทุกรายนะครับนะก็ยินดีด้วยที่ตำรวจทำงานอย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ถึงสิบวันเนี่ยเจ็ดวันถึงหรือเปล่านะวันนี้วันที่อะไรสิบหกแล้ว ก็ประมาณเท่าไหร่สิบอ่าหกวันเองหกเจ็ดวันเองนะครับตำรวจสามารถที่จะออกหมายจับ นะครับคดีนี้ได้อย่างรวดเร็วทั้งที่คดีนี้มีพยานหลักฐานจำนวนมากมีทั้งผู้เสียหายก็เยอะ ความเสียหายก็ คนที่ถูกหลอกถูกอะไรไปต้องหกเจ็ดแสนคน นะเงินก็เยอะ นะครับเนี่ยบางคนบอกแสนล้านบางคนบอกหมื่นล้านสองหมื่นล้านผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ นะแต่เชื่อว่าความเสียหายจำนวนมาก นะครับความเสียหายจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากวันนี้ศาลออกหมายจับสิบแปดคนก็ตำรวจก็ตามไล่ล็อก ไล่จับกุมนะฮะเห็นได้ข่าวว่านายกัน นะครับยังจับไม่ได้ตอนนี้จับไปได้สิบสี่คนจากสิบแปดเหลืออีกสี่คนนอกนั้นก็บอสมินบอสแซมโดนจับหมดแล้วครับ นะแล้วก็คืนนี้ก็ต้องนอนนอนห้องขังที่กองปราบ นะครับมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่ได้รับการประกันตัวและมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวนะครับก็นอนห้องขังไป นะครับแล้วก็ตำรวจมีเวลาสี่สิบแปดชั่วโมง นะครับในการที่จะเขาเรียกอะไรจะควบคุมตัวไว้ในชั้นสอบสวนนะครับนะในชั้นสอบสวนหากพรุ่งนี้มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญา ก็ผู้เสียหายคนใดนะต้องการคัดค้านการประกันตัวก็เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาไปเขียนคำร้องคัดค้านการประกันตัวได้เลยนะครับหรือจะมาเอาคำร้องคัดค้าน ประกันตัว ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ก็ได้ ก็มากันได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับถ้าใครอยากจะมานะอยากจะคัดค้านการประกันตัวก็จะมาที่สำนักงาน ทนายคลายทุกข์ก็ได้หรือจะ ไปที่ศาลก็ได้ครับนะครับไปยื่นคำร้องคัดค้านการการประกันตัวนะครับเพราะคดีประเภทนี้ตำรวจก็คัดค้าน นะผู้เสียหายก็คัดค้านโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นโอ้โหแทบจะเป็นศูนย์ นะผมบอกเลยนะครับแทบจะเป็นศูนย์โอกาสนอนคุกยาวนะครับเป็นปีนะ ดูจากคดีเนี่ย อะไรอะ Forex สาม ดีเนี่ยก็นอนคุกกันยาวหลายปีเลยอะนะมีโอกาสสูงมาก นะคดีพวกนี้เป็นคดีที่เขาเรียกพฤติการร้ายแรง ทำเป็นขบวนการ นะครับเป็นภัยต่อเศรษฐกิจร้ายแรง นะมีผู้เสียหายจำนวนมาก จำนวนเงินมูลค่าสูง เกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานถ้าปล่อยไปก็จะหลบหนีนะครับและอาจจะมีการข่มขู่พยานนะครับอันนี้ก็ นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้คนเหล่านี้นั้นไม่ได้รับการประกันตัว ผมเชื่อมั่นเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นน้อย นะนอนคุกยาว และก็ฝากไปยังไอ้แม่ทีมทั้งหลายปากดีทั้งหลายเนี่ย ใส่ร้ายผมบ้างข่มขู่ผมบ้างจะแจ้งความกลับบ้างจะฟ้องบ้างข่มขู่ผู้เสียหายว่าแจ้งความเท็จระวังไอ้พวกนี้นะครับ จะต้องติดคุกติดตาราง นะครับคดีแบบนี้หาคนมาช่วยเหลือยากครับ นะนักกฎหมายทนายความก็โดดหนีหมดอ่ะเพราะอะไรพยานหลักฐานมันเยอะ มัดแน่นโอกาสจะหลุดคดีก็ลำบากเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาหรือแล้วก็เคยทำคดีกับเป็นทนายจำเลยกับคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย คดีดังมากเมื่อ สามสี่สิบ ปี นะครับนะคดีประเภทนี้นะครับพอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็โดนดำเนินคดีนะสังคมรังเกียจโดนยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเพื่อนฝูงไม่คบ เงินทองถูกอายัดหมดมันก็จะไม่มีเงินที่จะ มาใช้ในการประกันตัวนะครับนะวันนี้เห็นทนายความของผู้ต้องหาก็บอกแล้วก็คงจะไม่มีเงินประกันตัวต้องไปหยิบยืมเพื่อนฝูงเวลาตกอับ สถานการณ์แบบนี้หยิบยืมเงินคนยากครับ เขามองว่าอะไรไอ้บอสพวกนี้เป็นไงบอดแน่นอนติดคุกแน่ เขามองว่าติดคุกแน่ นะครับนะคนแบบนี้ก็หาคนคบยากเพื่อนจะไม่ค่อยมีครับ นะเพื่อนจะไม่ค่อยมีเชื่อผมเนี่ยคนประเภทนี้จะหาเพื่อนยาก เพราะว่าเขาคบเฉพาะตอนมีเงิน นะครับเขาบอกว่าอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีหมด ผมบอกแล้วไอ้พวกนี้ปากดีทั้งหลายพวกบอสพวกอะไรต่างๆปากดีนะลับหลังนี่ด่ากูนะกูรู้นะ พวกมึงหักหลังหมดแล้วผมบอกว่าพวกนี้เดี๋ยวไม่รอดไอ้คนใกล้ตัวพวกบอสพรบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันหักหลังพวกมึงหมดแล้ว นะเชื่อพี่เดเถอะเพราะที่กูรู้มาจากตำรวจเนี่ย พวกเดียวกับบอสพอเนี่ยมันหักหลังหมด ให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับทนายให้ข้อมูลกับสายไหมให้ให้ข้อมูลกับพี่เดเนี่ย มันหักหลังหมดแล้วครับ นะคนใกล้ตัวบอสพอบอสอะไรหักหลังหมดเลยครับ มันแปรพักหมดแม่คงแม่ขายมันเปลี่ยนไปให้การไปพบพนักงานสอบสวนหมดแล้วมันทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นเพราะอะไรมันก็เอาไอ้พวกแม่ข่ายคนใกล้ตัวบอสทั้งหลายเนี่ยตอนนี้แม่งหักหลังหมด นะตำรวจเอาเป็นพยานพอเป็นพยานพวกก็หักหลังพวกมันพวกมันก็ติดคุกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อพี่เดพี่เดบอกแม่งติดคุกก็ติดคุกพี่เดยิ่งเอาปากก็ล่วงอีก นะพวกมึงไม่รอดหรอกเชื่อกู กูเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยเนี่ยถามทนายน้องๆเนี่ยถามมาทุกคดีติดคุกหมด นะโอกาสจะรอดยากพยานหลักฐานมันเยอะศาลก็เชื่อ หลอกเงินคุณเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะโอ้โหมันจะรอดได้ไงวะ ไล่พวกที่ไปประท้วงหน้าทำเนียบระวังมันจะโดนคดีนะ นะไปประท้วงไปอะไรต่างๆไปยืนหน้าทำรงทำเนียบอย่าตกเป็นเครื่องมือเขานะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเนี่ยร้ายแรงนะ นะครับเจ้านายตำรวจจับไปแล้วไอ้พวกนี้ไปประท้วงอีกกลายเป็นพวกกฎหมู่หรือเปล่าแทนที่จะประกันได้แม่งไม่ต้องประกันได้ก็ติดคุกไปนู่นสักสิบปี นะครับอ่านะฮะบอสมินรอดไหมไม่รอดนะครับโดนหมดแล้วครับบอสแซมบอสกันเรียบร้อย บทเรียนราคาแพงของดารานักร้องนักแสดงพิธีกรอย่าเห็นแก่เงินจริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเห็นแก่เงินมากกว่าความถูกต้องวันนี้ก็ต้องนอนคุก นะครับคนดังๆเน็ตไอดอลทั้งหลายจำไว้นะครับดารานักร้องพิธีกรนะครับถ้าคุณเห็นแก่เงินนะวันหนึ่งคุณต้องนอนคุก นะครับอย่าเห็นแก่เงินครับยังมีนักร้องนักแสดงอีกหลายคนที่เห็นแก่เงินโชว์โฉนดนะครับโชว์บ้านโชว์รถโชว์รวยนะเทาแล้วอย่าอวดจะติดคุกจะติดตาราง นะอย่าคิดว่าโอ้โหกูเป็นดารา เอฟ ซี เยอะ พอ เอฟ ซี รักกูมากกูมีคนติดตามอยู่ สี่ห้า ล้านคนกูก็อาศัยความศรัทธาโกงพี่น้องประชาชนแม่งซะ นะครับนี่เดี๋ยวยังมีพวกพิธีกรรายการต่างๆอีกนะ พิธีกรดังๆเนี่ยที่เอาไอ้พวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยไปปั่นไปปั้นในรายการเนี่ยผมว่าแม่งก็มีโอกาสโดนอีกนะ ผมกำลังพิจารณาอยู่นะ พระเพลอต่างๆเนี่ยนะพวกปะเรียนก้งปะเรียนเก้าเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะไปช่วยกันแบบเชียร์ motivate นะผมก็กำลังดูนะฮะ กำลังดูจะจับไปแจ้งเพิ่มนะ คนเหล่านี้ควรจะโดนข้อหา สนับสนุนไหมเป็นเจ้าคงเจ้าคุณแล้วไปเชียร์โอ้ย รวยข้ามคืนเศรษฐีข้ามคืนต้องดีไอคอน ในพระธรรมพระไตรปิฎกมีหรือเปล่าวะ นะเพื่อนผมก็เป็นพระ นะก็ถามไม่มีหรอกพระไตรปิฎกเขาไม่มีหรอกอยากรวยข้ามคืนอยากเป็นมหาเศรษฐีข้ามคืนต้องดีไอคอนเท่านั้น นะครับนะ นะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะนะเล่นหลวงเจ๊หรือเปล่านะนะอย่าไปคิดว่าเป็นเจ้าคุณนะ พวกเยอะนะแต่ได้ข่าวมาว่ารวยนะไม่ต้องเสียภาษีนะเป็นเจ้าคุณเนี่ย ภาษีภาษีก็รวยมากนะ นะครับร่ำรวยเงินทองเยอะเนี่ยได้มาจากไหนอ่ะเห็นได้ข่าวไปเทศบริษัทขายตรงหลายหลายหลายบริษัทอยู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูต่อนะครับพวกเจ้าของรายการพิธีกรต่างๆเนี่ย เอาพวกแชร์ลูกโซ่ไปปั่นนะครับโอ้โหรวยร้อยล้านคนนั้นคนนี้ดีต่างๆไปตัดคงตัดคลิป นะครับเดี๋ยวมันต้องถูกดำเนินเพิ่มเพิ่มเติมหรือไม่ นะ <coughs> พี่เดก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน <coughs> แล้วก็พวกแม่ข่ายครับ <coughs> พวกที่แม่ข่ายทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถูกดำเนินคดีออกหมายจับในล็อตถัดไป นะครับใครที่เป็นพวกแม่ข่ายเนี่ย นะครับนะระวังตัวไว้นะอย่าทำเป็นคนหัวหมอนะ รับหลังมานินทากูนะเดี๋ยวกูจะเอาผู้เสียหายไปร้องจับพวกมึงให้หมด แล้วก็นะผู้เสียหายคนไหนรู้จักแม่ข่ายนะครับ เก็บข้อมูลเก็บแชทเก็บอะไรไว้บ้านช่องไปถ่ายรูปมันไว้ บ้านอยู่ตรงไหนเบอร์โทรอะไรต่างๆแล้วก็มาแจ้งพี่เด เดี๋ยวพี่เดก็จะพาไปแจ้งความเพิ่ม จับมันเข้าคุกซะ บรรดาแม่ข่ายทั้งหลายปากดีทั้งนั้นน่ะแม่นั่นนั่นโค้ดนั่นโค้ดนี่ไอ้พวกที่บนเวทีทั้งหลายเนี่ยพวกมึงต้องติดคุกหมด เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เคารพใครเป็นผู้เสียหายน่ะเวลาเราไปนั่งฟังน่ะใครที่มันบอกให้เราเปิดบิลน่ะจำหน้ามันไว้เบอร์โทรศัพท์ถ่ายรูปมันไว้แล้วเอามาบอกพี่เด นะครับมาบอกพี่เดแล้วพี่เดเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปจับมันเข้าคุกซะ นะพวกนั้นคือพวกที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชนนะจำได้ไหมใครที่เป็นคนขึ้นเวทีใครที่เป็นคนชักชวนเราให้เราเสียเงินเสียทองไปไปไปถ่ายรูปไว้ เบอร์โทรศัพท์บ้านตรงไหนไปดูไปถ่ายรูปไว้ก่อนไปถามรปภที่ตอนนี้มันย้ายหนีหรือยัง นะครับเราต้องจับเข้าคุกให้หมดเพราะปล่อยข้างนอกมันเพ่นพ่านเพ่นพ่านเดี๋ยวแม่งก็ไปหลอกอีกอ่ะเดี๋ยวไปเจอหน้าก็เปิดบินเปิดบิน นะตอนนี้แม่งเปิดตูดแล้วไม่ได้เปิดบินแล้วนะหนีไปหมดแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นเชื่อพี่เดติดตามรายการพี่เดไว้ตัดคลิปพี่เดไปเผยแพร่นะนะครับบอกเลยครับผู้เสียหายแจ้งความเยอะๆแม่งจะได้ติดคุกนานๆนะครับคนพวกนี้ไม่ได้หรอกปล่อยไว้ไม่ได้ นะเอาให้หนัก นะแล้วก็ใครที่ดินทาพี่เดนะรับหลังนะ นะครับนะใส่ร้ายพี่เดนะครับใส่ร้ายผู้เสียหายข่มขู่บอกมา ยัดคุกให้หมด นะครับแล้วก็มีบริษัทขายตรงอื่นๆและบริษัทแชร์ลูกโซ่หรือพวกที่ฉ้อโกงประชาชนนะครับบอกพี่เดนะเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความจับให้หมด มีบริษัทไหนยังไงบ้างบอกมานะครับนะผมว่าบริษัทขายตรงที่มีพฤติกรรมแชร์ลูกโซ่แบบนี้ผมว่าแม่งยังมีอีกเยอะเพราะนั้นนะยิ่งจะเป็นดารานักร้องนักแสดงคนดังอะไรต่างบอกมาเลยนะครับ นะบอกมาเลยทุกนะนะครับเดี๋ยวจะช่วย รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานก็นะแถลงข่าวแล้วก็ไปแจ้ง พนักงานสอบสอบสวนตำรวจตำรวจจับกุมให้หมด นะนะครับพวกหากินบนความทุกข์ยากของประชาชนอย่างคดีเนี้ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยโอ้โหแม่งหลอกทั้งคนแก่คนเด็กอะไรต่างหมดเนื้อหมดตัวกันหมด นะนะครับนะเพราะนั้นก็ นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้จะมีข้อหาอะไรเพิ่มไหมวันนี้โดนไปแล้วสองดอกหนึ่งฉ้อโกงประชาชนสองพรบคอม ก็คือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะข้อความต่างๆแม่งโกหกตอแหลทั้งนั้นน่ะ นะเชื่อพี่เดย์ นะมาข่มขู่จะฟ้องคนนั้นฟ้องผู้เสียหายนะมึงโกงเขาแล้วเนี่ยมึงจะมาฟ้องคนนั้นคนนี้เลย นะครับอืมนะฮะ นะครับชัดเจนนะครับเสียงเสริงชัดเจนไหมคนรวยจะหลุดไม่ได้หรอกครับตราบใดพวกพวกผมยังอยู่เนี่ยผมก็จะแหกปากทุกวันให้มันติดคุกตั้งยี่สิบปี นะครับอืมนะฮะ นะครับนะครับกันยังจับไม่ได้นะครับอืมอ่า อะไรเนี่ยเขาบอกอะไร ลีน่าจังบอกคิดถึงพี่เดย์แล้วจะคิดถึงกูทำไมล่ะเสือกไปแจ้งความจับกู นะครับมีใครบอกเนี่ย พรุ่งนี้ไปคัดค้านการประกันตัวอ่านะครับก็ถ้าใครว่างก็ไปคัดค้านการประกันตัวที่ศาลอาญานะไปเขียนคำร้องคัดค้านประกันตัวหรือใครจะมาหาพี่เดย์ก็ได้เขียนคำร้องให้การหายไปไหนครับ นะครับนะจุกรู นักการเมืองที่ช่วย บริษัทแชร์ลูกโซ่คือใครก็คนหนึ่งก็คือนายสอ นะครับอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเขากำลังดูว่าจะขับออกจากพรรคหรือไม่ก็คือนายสอเนี่ยเขารู้กันหมดนะนายสอ ตัวเตี้ยๆอ้วนๆนะเวลามีคลิปเสียงก็ เอ ไอ ตลอดนะคิดว่าประชาชนก็กินหญ้านะไม่ใช่หรอกเขากินข้าวแล้วหญ้าเขาไม่กินแล้วเพราะประชาชนไม่ใช่ควายเขารู้ว่าในสอ นะครับแม่จะข่มขู่จะฟ้องคนนั้นคนนี้นะครับมึงฟ้องเขาทีอ่ะเมื่อไหร่จะฟ้องเขารอกันเนี่ย ทุกคนก็รอมึงฟ้องอยู่ไม่เห็นฟ้องสักทีแต่ได้ข่าว